อันนี้คือรอข้ามขัวครับข้ามขัวมันมีขัวเดียวเนาะมีเลนเดียวเพิ่นต้องหลีกทางให้กันไป เอาให้รถไหลก็ไปก่อนให้รถหน่อยรอไปตามก้นมาสั่นบ่ได้ไปครับ
GPS ก็ไปฮอดทุกหม้อง
เบิ่งมันสิมีเฉพาะเพียงรอบแค่ดีเป๊ะเลยเด้ เป็นตาย้านอยู่เด้ เหยียบแผ่นเหล็ก โหดโหด
เป็นเส้นใดจ้ะเนี่ย
ขาเข้าเมืองเฟืองรับรองได้ผ่านทุกคน
จากวังเวียง เอ้ย
เมืองเฟืองเมืองเฟือง
จาก เวียงจันทน์มาเมืองเฟืองก็สิได้ผ่าน ขวานี่เนาะ เพิ่นเอิ้นขวาเนาะ
หัวเหล็ก โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้ หัวสั่นหัวขวา
สบายดี เรามาแวะกินเฝอที่ วังเวียงนะลูกอันนี้เฝอ หนูมากินเฝอค่ะ ขอหนูกินเฝอหน่อยค่ะได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เลยเครื่องเคียงไงเครื่องเคียงไม่รู้เป็นอะไรนะอันนี้ มีให้1ถ้วยสั่ง3ถ้วยก็มีให้3ถ้วย นี่
เดี๋ยวย่าเอาให้เดี๋ยวย่าเอาให้
มีพริกมีผัก
ให้มาแล้วมาแล้ว
เพื่อลาวของแท้เลยเนี่ย ของดีเลยเนี่ยเอาไหมแม่ โอ้โห ร้อนเลยจ้า กินเฝอที่ลาว แสดงว่าแซ่บว่าซั่นเด้คนหลาย นี่นะครับอัน พามาชิมเฝอนะครับแล้วเกษตรกรผู้เจริญมาถึงลาวเราต้องกินเฝอของแท้ขอชิม ได้อยู่กินหอมเครื่องปรุงก็เหมือนบ้านเรานะครับก็เหมือนบ้านเราคล้ายๆกันน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกนี่ อันนี้น้ำตาลอย่าใส่ผิดนะน้ำตาลนะครับอันนี้น้ำตาลอย่าใส่ผิดนะอันนี้ นี่ข้างเคียงคือผงชูรสของแท้นะครับอันนี้เขาชอบกินอย่างนี้นะนิยมคนละแบบนะครับ
ดูหนูกินเส้นอ่ะ
แล้วก็พริกเผา โอ้ นี่แหละมันก็จะแตกต่างกันอย่างนี้ปรุงแล้วเสร็จเป็นอย่างนี้อ้าวโซ้ยครับ
เบล
สดๆ นี่ ของป่าครับ อันนี้เป็นของป่าล้วนๆ
หาบอลูกจะมีให้นี่ดวงนี่นะ ลองบ่เจ้า
กบด้วง
ด้วงมะพร้าว ลองไหมคะ อร่อย อร่อย อร่อยจริง
หนูก็มีด้วงก็มี
ดวงก็มีบ่อุดหนุนอย่างในบ่ดวงหั่นนะ เอาค่ะไปกินอยู่ในบ่มีเด้อ
เอาเข้าไปได้ปะครับ
ได้มาแม่
กระลอกดำ
กระรอกแดง
เนี่ยนุ่มกระหลอก
กระรอกแดงเอาบ่เดี๋ยวซับเข้าไปข้างในให้ก็ได้
ถึงหน้าก็เอาไปกินนะเอาไปกินเบียร์
เอาไปนะเดี๋ยวซับเข้าไปส่งให้
ย่างเอาน้ำเบียร์เสียบเนี่ย มันโตจักบาท
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่มูล เขาเรียกอะไรนะ
บูรากูน
บูรกุลบูรกูลบูรกุลอันนี้เขาเรียกบูรกูลหนึ่ง บูรกูลหนึ่ง ครับเบียร์ลาวแซ่บๆครับ นี่มาเลย มาเป็นทริปครอบครัวก็ประมาณนี้ อยากเล่นน้ำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงมันดู หนาวๆอยู่ เย็นๆ เดี๋ยว โอ้น้ำใสมากเลย นี่ไปกระโดดยังไงให้มันพ้น จะไปลงน้ำไหมลูก ไปลงน้ำเหรอป้ามา
ไป
เร็ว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 
คุณย่ามาแล้ว
ที่นี่เขาเรียกว่ามะละกูดหนึ่ง <laughs> ติดปากแล้วเป็นมะละกูดหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อให้ใหม่ มูลกูดมูลกุลมูลกูดออกเสียงไม่ถูกสักที
อาเบลหันหน้ามาลูก
อันนั้นวันนี้ไม่ป๊าป๊า
ตรงโน้นเป็นตรงที่เขาจะกระโดดกัน
โอ้ น้ำเย็นมาก
ร่างโล่งจักเพีย เนื้อดูป้าป้า
ป้ากูสู้สิว่าเป็นใคร
มีลังกาบ่
좀 적세요, 적세요.
เจ็บหัว
โอ้เย็นสบาย
หุบพุงหุบพุง
โอ้ ครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ขึ้นไปขาสั่น ใจสั่น ใจสั่นขาสั่นเดี๋ยว แบบโดดลงปุ๊บมัน สูง เดือดขัก เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่นี่ครับว่ามันเป็นสะพานเหล็ก โดยส่วนตัวชอบก็เลยแบบอยากถ่ายเพราะว่า มันสวยด้วยรูปแบบที่เขาเป็นที่เขาทำนะครับมันเหมือนต่างประเทศที่แบบว่า มันงามมันแหละว่าง่ายๆซะ นี่เป็นสะพานเหล็กแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ แม่น้ำที่สวยงามนี่แหละครับมองที่โอเค มักกันเลยอยากพาแวะชมแวะทายนั่นแหละพี่ชอบครับชอบส่วนตัวนะ ก็อยากให้สีสันนี่ ได้ให้ทุกคนได้เห็น นะครับว่าเกษตรกรผู้เจริญมาเที่ยวเนี่ยเป็นแบบใดเนาะ นี่ไฮไลท์ของการเดินทางทุกมุมเมืองของประเทศลาว
ขาวๆเขาก็ยังมัก
ไฮไลท์ของมุมเมืองมีทุกที่ครับ งัวอยู่ตามท้องถนนครับหลายขนาดเลย นี่แหละเป็นไฮไลท์ที่ดีที่สุดคือสุดยอดมาก
มัน เลี้ยงปล่อยข้างทาง
โดนไล่ละคนลาวไล่ให้ละ
อันนี้พวกเกาหลีแน่เลย
พี่โคหลบทางด้วยครับขออนุญาตนะครับ อ๋อจะถึงที่พักแล้วครับอ่างสวรรค์เด้อ มีเนื้อย่างกินน้ำแซ่บบ่มึง เปิดห้องพักออกมานี่ เรามาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อุ้ยวังเวียงโอ้ยทำอะไรกันเนี่ย เด็กสาวผู้เยาว์วัย ได้การอยู่นะห้องพักเรานะ โอ้โห โอ้โหนาข้าว คือใช้คำว่าสวยเปลืองมากไปที่ไหนก็เปลืองครับบอกตามตรงเลยว่ามันสวยจริง ใครยังไม่ได้มาขอให้มาเถอะครับ ครั้งหนึ่งขอให้มาเถอะตำนานผาอัว <laughs> ขนาดเพิ่นว่าหน้าบ่งามเด้นี่ โอ้งามคักเด้อ
บ่ได้ใส่
เบิ่งก่อเขาโลด
บ่ได้คาหญ้ามันก็บ่มีสารพิษ
ปุ๋ยบ่ต้องมี
บ่ใส่นม
ปีที่แล้วดันดินไปพูนครับเพิ่นว่าเด้ ดันดินไปทางพี่ บัดทีนี้ดินทางนี้ก็สิบ่ค่อยงามขนาดบ่ค่อยงามเด้นี่ บ่ค่อยงามบ้านเฮานี่โอ้งามแล้วนี่ <laughs> งามแล้ว นี่ พ่อชื่อหยัง
พอกิ่งแก้ว
พ่อยิงแก้ว
กิ่ง
กิ่งแก้ว ชื่อเพิ่นม่วนเด้ครับพี่น้องนี่
ไว้แกงหน่อไม้
ส่วนผมอยู่อุดรนี่แหละ
ไล่
อุดรธานี ครับ
ดอนอยู่ใกล้
อยากมาโดนแล้วแต่ว่าบ่ได้มาจักเทื่อ งามแฮง
น้องก็มาเที่ยวอยู่เฮียนน้องลูกชาย
โอ้หน้าเรางามเด้อพุ่นน่ะ
สีนี่ธรรมชาติเลย
สวยสวยสวย ของแท้ เราเสพบรรยากาศนะครับช่วงนี้เสพบรรยากาศก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆว่าบรรยากาศมันงดงาม มีร้านนวดให้ด้วย มีน้ำให้เล่นด้วย ดูสิครับ นี่สิ่งที่เราต้องการ ลื่นเด้อลื่น
ชักแรงมากเออเสียงเลย
ไปแล้ว เบลดูออกมา
ดูดูดูนี่
เบล
มีต่อใจ
เร็ว
มันเย็นเนาะ ธรรมชาติ
เบล
อ้วนชอบ
เจะเบล
มาห้อง
ไปเด้อครับมั้ง
ทางนี้ลูกโอ้โห
เที่ยวเลยอีหล่ะ เย่ ตีใส่น้ำเลย เนี่ย
นี่นะคะ น้ำใสมาก
โอเค โอ้ยน่ารักจังเลยวันนี้เรามาเล่นน้ำที่ไหนลูกแม่น้ำอะไรนะมันน่าจะต่อมาจากแม่น้ำซองที่เราไปมูลกูล ที่แรกครับแล้วก็น้ำมันก็จะไหลมาตรงนี้ เนี่ยเด็กๆอย่างเงี้ยชอบมากเลยชอบเล่นน้ำสนุกมากครับดีจริงๆ
มันไม่ลึก
เย็นดีน้ำเย็นด้วย
เนี่ยน้ำไม่ลึกนะคะ
ดีมากๆบอกเลย เพราะเราใช้เวลาเดินทางแค่3 ชั่วโมงก็น่าจะถึงจากไทยนะโดยประมาณนะครับถ้าไม่ไปติดด่านที่แบบว่าเราต้องไปทำธุระเนาะ
แต่ก็ ต้องที
นั่น
ดูทะเล ดูทะเล มาจากไหนเนี่ย เอ้ยทะเล
นั่นนั่นนั่น เห็นไหม
ไม่แจ๊ะ
อันน่ะเยี่ยม
มามามา
เอามา
น่ารักเหมือนเป็ดน้อยเลย เหมือนเป็ดน้อยเลย
ดูแบบป๊า
โอ้โหน้ำแรงเหมือนกันเนี่ย
ตกมื้อค่ำก็นี่แหละครับ นี่กุ้งแช่น้ำปลานี่แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เมี่ยงปลานิลนะครับ ปลาดาดยังไงเลย จวด
อย่างเรื่องนี้ ฟัง
ดื่มด่ำกับธรรมชาติครับพี่น้องก็คือความสวยงามอุดมสมบูรณ์มากดีที่สุด ดีที่สุดมากเลยครับดูบรรยากาศรอบๆได้เลยว่าสวยที่สุดมาก บอกได้คำเดียวว่าสวยมาก รีสอร์ทไม่มีนะครับ มันจะมีป้ายที่เราเขียนไว้ มีทั้งคนลาว คนเวียดนาม คนเกาหลี คนอะไรญี่ปุ่น เกาหลี ญี่ปุ่น อังกฤษมาหมดเลยครับ นี่เขียนความบอกฮักกันเต็มเลยโอ้นี่คือความผาสุก คนมาบอกรักกันที่นี่เยอะมากครับ กับแผ่นป้ายไม้ ดีดี บอกได้คำเดียวมันดีมาก นี่เลยครับ นั่งแบบโง่ๆไม่คิดอะไรเลย แบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นแบบ สบายทั้งวันแล้ววันนี้ น้ำเย็นมากครับ เย็นแบบเหมือนตู้เย็นเลย ไปแช่น้ำเย็นน่ะ นี่เราก็กลับบ้านด้วยความสุขความสบายใจนะครับ โอ้สิย่างไปจังเดือดมัน <laughs> เฮ้ย เอ้า ใครเนี่ย ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยจ๊ะอีเอา bye bye หน่อย bye bye หน่อยเร็ว
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายสวยๆบ๊ายบาย
bye bye จบทริปแล้วค่ะเร็ว
บ๊าย บาย
bye bye ให้ป๊าป๊าหน่อยจบทริปแล้วค่ะ